ง่ายมัน
ต้มหมอปลา
อืม ไอ้มันน้ำตื้นแล้ว
ครับผมครับ
นี่ก็เป็นไม้กระถินที่แห้งสนิทแล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าเหลาไปแล้วจะมีกลิ่นติดมือนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ามันแห้งสนิทดีแล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะนำมาเหลาเหยื่อปลอมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะ เหลาเป็นทรงหยดน้ำนะครับ แต่ก็ ไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงามนะครับ แต่จะเน้นเรื่อง การใช้งานนะครับ การใช้งานเป็นหลักเลย ก่อนอื่นก็จะตัดตามความยาวที่เราต้องการจะเหลาก่อนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะตัดเผื่อไว้นะครับ จริงๆจะเหลาเหยื่อ สามจุดห้า เซนนะครับ แต่ดันไปตัดเผื่อไว้เยอะนะครับ ครับก่อนอื่นก็ให้ผ่าไม้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ไม้กระถินนะครับ ตรงส่วนนี้มันจะเป็นไส้ในนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้เฉพาะเนื้อตรงส่วนนี้นะครับ ก็ให้ผ่าเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับได้ไม้มาแล้วผมก็จะวัดขนาดก่อนนะครับ ผมจะทำเหยื่อแค่ สามจุดห้า เซนนะครับ ผมก็จะวัดขนาด สามจุดห้า เซนลงไป ทีนี้ก็นำมาขีดเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับ ขีดเส้นเสร็จทีนี้เราก็จะวาดแบบลงไปนะครับ เราก็วาดเป็นทรงหยดน้ำของเราได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำไปใช้มีดนะครับ ผ่าตามแบบที่วาดไว้นะครับ และนี่ก็ผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะยังไม่เรียบไม่เสมอนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้มีดนะครับเหลาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราเหลาปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาวาดตรงส่วนทางด้านข้างลงไปนะครับ ให้เพื่อนๆวาด ให้มีพื้นที่ทางส่วนท้องมากกว่าตรงส่วนหลังนะครับ เพื่อที่เวลาเวลาเราลากเหยื่อนะครับ เหยื่อของเราก็จะไม่พลิกหรือหงายท้องนะครับ ครับเมื่อวาดเสร็จแล้วก็จะเหลาตามแบบที่เราวาดไว้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาปรับทางด้านหลังนะครับ กับส่วนท้องนะครับ ให้โค้งเข้าหากันนะครับ ตรงส่วนปากนะครับ ผมก็จะเหลาตรงรอบๆตรงเนี้ยออกไปนะครับ ให้มัน ให้ส่วนอกนะครับ มันจะนูนขึ้นมาเหมือนคล้ายๆอกไก่นะครับ ก็จะเหลารอบๆข้างๆเนี้ยออกไปนะครับ เนี่ยตรงส่วนนี้ผมก็จะเหลาออกไป ให้มันนูน ตรงส่วนท้องก็จะนูนมาคล้ายๆกับอกไก่นะครับ เดี๋ยวดูตามวิดีโอเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำมาขัดให้เรียบนะครับด้วยกระดาษทราย แล้วก็นำมาเจาะฝังตะกั่วแล้วก็เจาะฝังลวดนะครับ ลวดที่ใช้ก็จะเป็นลวดสแตนเลสชนิดอ่อนนะครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้า มิล ใช้กาวร้อนหยอดตรงห่วงหน้าแล้วก็ห่วงหลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงลวดของตัวเหยื่อนะครับ ไม่ให้มันบิดไปมาได้ นำตะกั่วมาใส่ตรงรูที่เราเจาะไว้แล้วก็อุดด้วยขี้เลื่อยกับกาวร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็รอให้แห้งนะครับ พอแห้งเสร็จก็ใช้มีดมาปาดตกแต่งให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดอีกทีหนึ่งให้เรียบนะครับ ถ้ามันยังไม่เรียบเราก็หยอดกาวอีกซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดไปอีก สัก สองสาม รอบ รอยอุดเราก็จะเรียบนะครับ เสร็จแล้วก็เคลือบด้วยกาวร้อนให้ทั่วทั้งตัวไปเลยครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ เมื่อแห้งเสร็จเราก็ขัด ด้วยกระดาษทรายให้เรียบอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปทำสีได้เลยครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะไม่ใช้ Airbrush นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีกระป๋องทั้งหมดเลย เริ่มแรกผมก็จะพ่นรองพื้นด้วยสีขาวนะครับ ประมาณสามรอบ ในการพ่นแต่ละรอบนะครับ เราควรทิ้งให้สีได้แห้งได้เซตตัวสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนจะพ่นสีในรอบต่อไป เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยสีขาวมุกนะครับ พ่นเฉพาะตรงส่วนท้องของตัวเหยื่อของเรานะครับ ตามด้วยสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์ก็จะพ่นตรงส่วนหลังถึงข้างๆของตัวเหยื่อนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งให้แห้งจนสามารถจับได้นะครับ เมื่อแห้งดีแล้วเราก็มาตัดสติกเกอร์นะครับ เจาะเป็นรูปกลมๆนะครับ เราจะใช้แผ่นสติกเกอร์กลมๆนี่แหละครับ มาติดตรงส่วนตาของตัวเหยื่อนะครับ เพื่อบังพ่นสีนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาทำสีต่อได้เลยนะครับ สีที่ผมจะพ่นก็คือสีเขียวแคนดี้นะครับ เป็นสีโปร่งแสง พ่นเฉพาะตรงส่วนหลังของตัวเหยื่อนะครับ เสร็จแล้วพ่นต่อด้วยสีแดงแคนดี้นะครับ เป็นสีโปร่งแสง พ่นทางด้านข้างนะครับ ต่อมาใช้สีส้มสะท้อนแสงนะครับ พ่นห่างๆนะครับ เฉพาะตรงส่วนปากของตัวเหยื่อนะครับ พ่นตามด้วยสีแดงแคนดี้บางๆอีกนิดนึงนะครับ และผมจะใช้สีบรอนซ์นะครับ มาพ่นเพื่อสร้างเกล็ดให้กับตัวเหยื่อนะครับ โดยพ่นห่างๆให้เป็นละอองนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ตรงส่วนท้องของตัวเหยื่อนะครับ ผมอยากให้มันออกเป็นสีอมเหลืองอีกหน่อยหนึ่ง ผมก็เลยใช้สีเหลืองเติมเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งให้แห้งจนสามารถจับได้นะครับ และนี่ก็แห้งจนสามารถจับได้แล้วนะครับ ผมต่อมาผมก็จะ แกะสติกเกอร์ตรงส่วนตาออกนะครับ เพื่อที่จะแต้มเป็นตาสีดำนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำไปลงแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นแลกเกอร์กระป๋องนะครับผมจะพ่นอยู่ประมาณสามรอบนะครับเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ เมื่อแห้งเสร็จแล้วก็นำไปผูกพู่ใส่ตัวเบ็ดพร้อมที่จะนำไปใช้งานได้เลยครับ
อยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ อ่าติด งัดมาเลยนะ ติดอีกแล้วฮะ อ่ะหลุดแล้ว อ๋อ ติดนะครับ ไม่ออก หลุดแล้วนะครับ งัดให้ลอยเลย ตัวนึงนะครับ ตัวที่สองนะครับตัวนี้ หรือว่าจะได้ลงน้ำแล้วนะครับ โอ้เล่นเราติด คือบัว บัวหนามมันเยอะนะครับเขาเรียกบัวหลวงใช่ไหม บัวหลวงบัวหนามเนี่ยครับ เยอะมาก โดนครับตัวหนึ่ง ตัวเล็กนะฮะ โอเค ช่อนครับ <coughs> เอาไปทำกินนะครับ ไม่ ข้าวผมเดี๋ยวเดี๋ยวตกอีก
เฮ้ยปลาช่อน
ปลาช่อนตัวไม่ใหญ่ตัวน้อยครับ
เนี่ยตัวหมอปลาเพิ่นให้
<laughs>
ง่ายมัน ตัวหมอปลา ไป น้ำตื้นแล้ว
อยู่แล้วครับ ตัวที่กัดหลุดนะฮะ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ มา นี่ฮะ ได้อีกตัวแล้วนะครับ ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ ปลาปลาตัวดำปิดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะ ปลดแล้วก็ เอาไป ให้ คนงานตัดอ้อยนะครับน่าจะเป็น คนงานหรือเจ้าของไม่รู้นะ เดี๋ยวจะถือไว้ให้เขานะครับ ได้อีกตัวแล้วครับเนี่ย ให้ครับ <laughs> ให้ไปทำกิน
โอ้มาตีใบอ้อยตัดอ้อยครับ
อ๋อ
มาคอยตีใบเขาล่วงหน้า
อ๋อครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนได้กี่มัดก็ให้ผมไปเช็คอ้อยเลยไง
อ๋อ
เช็คอ้อยว่าได้กี่มัดกี่มัด
ครับครับ
ส่งเถ้าแก่
<laughs> เมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะครับนี่คือ อีกตัวหนึ่งนะครับ ลืมกดถ่ายจริงๆครับ ตัวนี้ไซส์สวยที่สุดของวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้เขานะครับให้เขาทำกิน นะครับได้อีกตัวครับผม ไปทำกินครับ
ขอบใจได้หลาย
อ่าครับผม กลับแล้วครับพอแค่นี้แล้วครับ
อีก